ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ถามหน่อยครับ เห็นด้วยไหมที่โครงการคนละครึ่งนั้นจะถูกนำกลับมาใช้อีกรอบ ใครเห็นด้วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ เพราะอะไร หรือถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นด้วยทำไมถึงไม่อยากเอากลับมาใหม่ คอมเมนต์บอกกันได้ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ หลังจากได้นายกคนใหม่ครับ นายอนุทินชาญวีรกูลครับ นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทย การขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั้นเป็น1ใน 4 ปัญหาเร่งด่วนที่ต้องเร่งแก้ไขครับ นโยบายคนละครึ่งจะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ ปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลายคนคุ้นเคยตั้งแต่สมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์หรือว่ารัฐบาลลุงตู่นะครับ ไปดูกันหน่อยครับว่าแนวทางความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงบ้าง วันนี้ 8 กันยายน 68 นะครับ แนวคิดที่จะนำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วนเนี่ย เบื้องต้นนะครับ เห็นว่าทางกระทรวงการคลังนั้นมีความพร้อมดำเนินการได้เลยทันทีครับ ทั้งในส่วนของระบบงบประมาณ รวมไปถึงความเหมาะสมกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน หากได้รับการอนุมัติจากครม.แล้ว จะใช้เวลาเตรียมการไม่นาน หากนโยบายชัดเจนจะมีการสั่งการจากระดับสูง ใช้เวลาไม่เกิน 1 เดือนคือ 30 วัน หรือเต็มที่ไม่เกิน 45 วันหรือว่าเดือนครึ่งนะครับ ก็เริ่มโครงการได้เลย คาดการณ์ว่าอย่างน้อยๆ น่าจะได้เห็นโครงการนี้กลับมาช่วงตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ จะตรงกับช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีพอดีครับ ที่ต้องการแรงกระตุ้นเศรษฐกิจ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบคนละครึ่งนี้ ทางหน่วยงานอย่างกระทรวงการคลังนั้นเขาประเมินว่ามีประสิทธิภาพสูง ช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชน กระตุ้นกำลังซื้อ นอกจากนี้นะครับ นอกจากประชาชนได้ประโยชน์แล้ว ผู้ประกอบการร้านค้าก็ได้ประโยชน์เพิ่มยอดขาย สร้างการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจ ในขณะที่งบประมาณครับ รัฐบาลได้มีการจัดสรรงบกลางเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 69 ไว้อยู่แล้ว 25,000 ล้าน รัฐบาลชุดใหม่สามารถนำงบประมาณก้อนดังกล่าวมาใช้ดำเนินโครงการคนละครึ่ง หรือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบอื่นๆได้เลยทันทีครับ ไม่ต้องรออนุมัติงบประมาณเพิ่ม อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องของแนวทาง ว่างบพอไหม พร้อมแค่ไหน จะเริ่มได้ประมาณเมื่อไหร่ ทีนี้ครับ ความพร้อมของระบบหลักเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมากระทรวงคลังเคยดำเนินโครงการคนละครึ่งมาแล้วถึง 5 รอบ ผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็ถุงเงิน ดังนั้นเรื่องระบบไม่น่ามีปัญหา อาจจะต้องมีการเช็คใหม่ว่ามีร้านไหนออกจากระบบไปบ้าง หลังจากที่มีการหยุดพักโครงการไป ก็ต้องมาเช็คกันอีกรอบเอาให้ชัวร์ คราวนี้ครับ ถามความเห็นของพ่อค้าแม่ขายกันหน่อยดีไหม ชาวบ้านเขาคิดว่ายังไง ไปกันที่ตลาดสิริวัฒนาตัวเมืองเชียงใหม่ครับ พ่อค้าแม่ค้าเขาหวังแล้วก็ยิ้มเลยนะฮะ แม่ค้าร้านแหนมเนืองบอกว่า คนละครึ่งตั้งแต่สมัยลุงตู่ ช่วยกระตุ้นการขายให้คึกคัก ถ้านำกลับมาใช้อีก เห็นด้วย ดี นี่ฮะ น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น อีกหนึ่งคนครับแม่ค้าขายขนมหวาน บอกว่าโครงการนี้ทำให้ประชาชนเนี่ยเขาตัดสินใจใช้จ่ายง่ายขึ้น รัฐบาลช่วยจ่ายครึ่งหนึ่ง ประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่ง พ่อค้าแม่ค้าก็ได้อานิสงส์ยอดขายก็เพิ่มขึ้น อยากให้รีบทำเลยทันทีครับ และมั่นใจว่าจะเห็นผลที่ดีแน่นอน เห็นด้วยไหมครับทุกคนคอมเมนต์บอกกันได้นะ อีกหนึ่งคนละกันครับ แม่ค้าที่บ้านด่านบุรีรัมย์ครับ บอกว่าโครงการคนละครึ่งในอดีตเนี่ยช่วยเพิ่มกำลังซื้อของประชาชนได้จริง แล้วชาวบ้านเขาคุ้นเคยกับระบบ เข้าถึงระบบ ทำง่าย หากรัฐบาลเอากลับมาใช้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นี่คือในมุมของพ่อค้าแม่ขายที่เขาเห็นด้วยนะ ขณะที่บางคนไม่เห็นด้วยก็มีนะครับ อย่างเช่นในพื้นที่ตลาดสดเทศบาล1เขตเทศบาลนครขอนแก่น คือพ่อค้าแม่ขายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยเขากังวลจะโยกงบจากไหนจะทำได้จริงเหรอ มีระยะเวลาทำงานแค่4 เดือนเองนี่รัฐบาลของนายอนุทินน่ะ บางคนบอกว่าอยากให้ผลักดันเรื่องของเงินหมื่นมากกว่า เจ้าของร้านผลไม้ บอกว่าส่วนตัวคิดว่าคนละครึ่งไม่น่าทำได้ทันหรอก มีเวลาแค่4 เดือนเอง เหมือนเป็นการขายฝันมากกว่า ไม่น่าทำได้จริง คงจะหาเงินมาหมุนไม่ทันหรอกมั้ง จะเอางบจากไหนล่ะ เอางบไปแก้ปัญหาน้ำท่วมภาคเหนือ ภาคอีสาน หรือไปช่วยแก้ปัญหาชายแดนก่อนดีไหม อันนี้มุมของชาวบ้านนะ อีกหนึ่งคนครับเป็นพ่อค้าบอกโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะ ถ้าเอากลับมาทำอีกก็น่าจะดีเหมือนกัน แต่คิดว่าด้วยระยะเวลาของรัฐบาลแค่4 เดือน มันไม่น่าจะเห็นผลหรอกมั้ง แล้วรอบก่อนเนี่ยเข้าระบบแต่ก็ไม่ได้ใช้ รอบนี้ก็เลยไม่มั่นใจว่า จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ทุกคนคิดเห็นยังไงกันครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ คาดหวังแค่ไหน เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังทิ้งเล่าด้วยครับ